อารมณ์ดีไหม
ยังไม่ตีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก้อนหินเข้าไปนะเอาก้อนหิน
ก้อนหินอะไร
ใช่อยู่ข้างบ้านแกนะเดี๋ยวหนูเอาก้อนหินเจ้าอยู่เข้าไปนะเอาเข้าไปนะกี่หัวเลยนะเอา
อืม จะชุบเหรอ
เดี๋ยวก็เข้าไป แม่ แม่แม่ ห้างเย็นของเราก็พังไหม อืมอะไร อะไรกลัวมีขา โอ้ยดูคิงแค่นี้เองเรากลัวอะไรฮะเดี๋ยวเอา ที่หัวนี่ กระเป็นลม ให้กระเป็นลม เดี๋ยวขั้นดีนะ เอ๊ะขนมขนาด มีอะไรข้างบ้านรูกันนะ กินก็ได้กับเข็ดนะ กินแค่ก็เข็ด
นั่นถั่วหกหมดแล้วน่ะ
ไหน มาแล้วมันแค่ตั้ง
ทำไมตังเสื้อหลุดอย่างนั้นล่ะ
ไม่รู้
เอาเอาโดน
เอาแล้วแม่ เฮ้ยแม่ แม่ แม่ แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า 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 แม่ แม่จ๋า
นี่เจ้า
กินข้าวเขียวป้าเจ๊ก็พังหมดแล้วเคยคัน เดี๋ยวทำกระวีนะเดี๋ยวเอาก็หินกูไปนะก็อี อีน้อง
ทำไม พี่ตังถั่วเขาหกหมดแล้วนะ
ไหมอ่ะ
<laughs> เป็นไข่ไดโนเสาร์
เดี๋ยวไปกิน
อะไรวะ
นี่มานี่แล้วพี่ติ๋ม
มีก็เปลือกมัน
เอาออกไปข้างนอกเลยโดนยายตีหรอก เอา บ้านรกแล้วเนี่ยเด็กซนอยู่ด้วยกัน ซนทั้งคู่ใช่ไหม
โอ้ยเจ็บ
นี่ขวดอีกนึงมากินเคยหูเนี่ย
ปากยัง
เดี๋ยวก่อน